แม่คะ แม่ทำอะไรคะ นี่มันเงินเก็บทั้งหมดของเราเลยนะคะ
พี่มีคะ เดี๋ยวช่วยหนูไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่มี ที่ให้หนูยืมทีวียังต้องมาช่วยหนูยกอีก
ไม่เป็นไรค่ะ พี่เข้าใจค่ะ อยู่ในเมืองก็อย่างนี้แหละค่ะไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีก ค่าใช้จ่ายก็แสนจะแพงนะคะ
ค่ะ เพื่อลูกแล้วอะยังไงก็ต้องสู้พี่
ค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะพี่มี
ค่ะ พี่ไปก่อนนะคะ
ค่ะ ธัญญา มาช่วยแม่ยกทีวีหน่อยลูก แม่
ยี่ ยี่
ตั้งแต่ที่พ่อจากไป นี่เป็นครั้งแรกที่ยายมาเที่ยวหา แม่ยืมของใช้ของเพื่อนบ้านไปทั่ว เพราะอยากให้บ้านตัวเองดูดี
ไหนแม่บอกว่าจะมาถึงค่ำๆไง
อ๋อ พอดีอะลุงข้างบ้านอะเขาเข้ามาในเมืองแม่ก็เลยขอเขาติดรถมาด้วยแล้วก็เลยมาถึงไวคิดถึงลูกไง
ค่ะแม่ ไปเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ไปแม่เข้าไปก่อนนะคะ แม่มาเข้ามาที่บ้านก่อนนะแม่
จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
โอ้สวัสดีจ้าธัญญาโอ้ตัวเป็นสาวแล้วนะเนี่ยลูก
แม่มา เดี๋ยวแม่นั่งที่โซฟานี้ก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่มาเหนื่อยๆ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำเย็นๆมาให้แม่นะ
จ้ะ ยี ห้องแคบขนาดเนี้ยลูกอยู่กัน3 คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะแม่ ชีวิตในเมืองอ่ะ มันก็แบบนี้แหละแม่ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว ขอแค่มีที่นอนอ่ะ ก็พอแล้วแม่ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้แม่นะ
จ้าลูกจ้าลูก
แม่คะ เดี๋ยวแม่ดื่มน้ำก่อนนะคะ
จ้า ยียี
ค่ะแม่
ทีวีบ้านยียีอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ ยียีอ่ะเปิดให้แม่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะแม่อยากดูข่าวอ่ะ
ได้สิคะแม่
ยี
แม่
ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่ดูละเดี๋ยวแม่ไปห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะแม่ แม่แม่ เดี๋ยวหนูทำเองแม่ไปนั่งพักก่อนนะคะ
ลูก นั่งเฉยๆเลยวันนี้แม่อยู่ให้แม่ได้ทำหน้าที่ของแม่สักวันหนึ่งนะลูก
แม่คะแม่ทำอะไรคะ นี่มันเงินเก็บทั้งหมดของเราเลยนะคะ
อีก2 วันอะเงินเดือนแม่ก็จะออกแล้วลูก ยายอยู่บ้านนอกคนเดียวอะก็ต้องมีเงินติดตัวบ้าง ไป ไปส่งยายกลับบ้านกัน แม่
จ้าลูก
ทำไมแม่รีบกลับอะอยู่อีก2-3 วันก็ได้นี่แม่หนูยังไม่หายคิดถึงแม่เลย
ยายมาครั้งนี้ พักได้คืนเดียวก็โวยวาย จะกลับแต่เช้าทำให้วุ่นวายกันทั้งบ้าน
ที่แม่รีบกลับอ่ะเพราะว่าหมาแมวที่บ้านอ่ะไม่มีใครให้อาหารมันคงหิวอ่ะลูก เดี๋ยวถ้าแม่ว่างๆอ่ะแม่มาเที่ยวหาใหม่นะ
ค่ะแม่
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ค่ะแม่ แม่แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะเดี๋ยวแม่ว่างเมื่อไหร่อ่ะแม่ก็มาเที่ยวหาหนูกับธัญญาอีกนะคะ
ยียีแม่ก็แก่ขึ้นทุกวัน ถ้ายียีมีเวลาว่างอ่ะกลับไปเที่ยวหาแม่ที่บ้านเอาธัญญาไปด้วยนะลูก
ค่ะแม่
แม่ไปก่อนนะธัญญายายไปก่อนนะลูก
ค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
วันนี้หนูถึงเข้าใจว่าครั้งหนึ่งแม่ก็เคยเป็นเจ้าหญิงองค์น้อยของ
ค่ะแม่
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ยาย
ค่ะแม่ แม่ แม่แม่ เดี๋ยวหนูทำเองแม่ไปนั่งพักก่อนนะคะ
ลูก นั่งเฉยๆเลยวันนี้แม่อยู่ให้แม่ได้ทำหน้าที่ของแม่สักวันหนึ่งนะลูก
แม่ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกนะ
วันนี้หนูถึงเข้าใจทุกอย่างที่แม่ให้หนู ทุกความห่วงใย ที่แม่มีให้ แต่หนู ไม่เคยรู้มาก่อนเลย